แล้วก็ภาพนี้เป็นแรงบันดาลใจที่อยากมีบอนสีฮกหลงฟอร์มกอสวยๆแบบพี่เขาก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆแล้วก็เอามาเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะ
อันนี้ก็เป็นหัวของ บอนสีนะครับ ก็คือถ้าเคยเห็นต้นเห็นรูปที่ผมลงคลิปไปบ่อยๆก็เป็นชายชนเนาะมันเหลืออยู่ใบเดียว มันก็ค่อยๆยุบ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  แล้วก็นิ่งนะครับ ผมก็คิดว่าต้นมันน่าจะมีปัญหาที่ไหนได้พอคว้านออกมา หัวเบ้อเร่อเลย นะหัวใหญ่มาก ก็เดี๋ยวจะ ตัด แล้วก็ มันเพราะว่ามันรื้อมาแล้วก็จะตัดเอาหัวออกนะครับแล้วก็ ทำการผ่าหัวไปซะเลย
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะเราก็ จะมาทำการแชร์วิธีนะครับทำบอนสี ให้เป็นพุ่มสวยๆนะครับจากบอนบ้านๆของเราเนี่ยนะครับเพื่อนก็คือจะเป็นบอนฮกหลงนะครับซึ่งต้นนี้มันอยู่ในร่มเนาะผมเอาไว้หลังบ้านนะครับแล้วก็เอาไว้ใต้ชั้นด้วยสีชมพูมันก็จะไม่กัดนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับอีกต้นหนึ่งซึ่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาโดนแดดเนี่ยสีชมพูเขาจะกัดขึ้นมาชมพูชมพูเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูคือชมพูค่อนข้างสวยเลยแหละนะทีนี้ หลังจากเก็บ เทคนิคต่างๆนะแอบเก็บต้องใช้คำว่าแอบเก็บแล้วก็เรียนรู้มาพอสมควร <coughs> แล้วก็เกี่ยวกับการผ่านะเพราะว่าผ่าชายชนไปแล้วแต่ผมไม่ได้ทำคลิปก็คือต้องลองมือก่อนอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าแต่ละอย่างก็คือขอลงมือทำก่อนเพื่อให้รู้นะฮะแล้วก็เวลาเรา มาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยมันจะได้เป็นประสบการณ์จริงๆที่เราได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดมา ทีนี้ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คืออันนี้จะเป็นหัว ชายชน นะที่ผมเคยผ่าไปรอบนึงแล้วเมื่อประมาณสักเดือนพฤศจิกาหรือเปล่าจำไม่ผิดนะก็ผ่านมามิกาธันวา มกรากุมภาเข้ามีนาผ่านไป4 เดือนหัวเขาใหญ่ขนาดนี้เลยอะนะ หัวใหญ่มาก นะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวของฮกหลงทั้งหมด ที่ผมจะ ทำการผ่านะครับในส่วนของตัวนี้ต้องบอกในส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็คือตัวนี้แหละเป็นฮกหลงแล้วก็ผม ถอนมาแล้วก็หัวเขาแบบมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เอามาผ่านานนะแต่ว่าต้นนี้คือต้นหลักก็คือแยกออกมาเนี่ยได้5ต้นคือเขามีลูกแล้วครับลูกดก นะแล้วผมออกมาปุ๊บเอ้ยผมเห็นทรงเขาเนี่ยมันโอเคเลยมันเหมาะที่ สำหรับหัวเขาเนี่ยครับก็คือมีความพร้อมแล้วก็เหมาะสมมากที่จะทำทรงพุ่มเพราะว่ามันจะมีเขี้ยวรอบตาเลยมันจะมีเขี้ยวนะ เนี่ยเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้นะก็คือจะเอาตัวนี้ทำทรงพุ่มส่วนการผ่าอะไรเนี่ยก็คือ ผมจะยังไม่แชร์ในส่วนของคลิปนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆก็อาจจะรู้กันแล้วหลายๆท่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆก็คือพวกหัวเนี่ยถ้าทริคผมนะเท่าที่ผมเก็บความรู้มานะ ฮะแล้วสิ่งที่ผมอยากจะทำต้องบอกว่าอาจจะไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะผ่าล้างน้ำแช่ตามอะไรสเต็ปของเขาไปเลยแต่ผมจะทิ้งหัวตัวเนี้ยไว้ประมาณ คืนหนึ่งก่อนเพื่อให้ยางมันแห้งนะครับ เพราะว่าผมได้ทริคมาจากระดับปรมาจารย์ท่านหนึ่งนะครับไปแอบเก็บความรู้เข้ามาว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกหัวบอนสีเนี่ยเอามานะครับแล้วก็วางไว้เนี่ย 5-6 เดือนเนี่ยมันยังไม่เป็นอะไรเลยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทนมากนะครับก็คือเขาได้ยิน ปรมาจารย์ท่านนี้เขาพูดมานะครับก็เดี๋ยวจะลองทำทริคแต่ว่าเรานะครับก็จะวางไว้ในส่วนของในร่มตากลมก็ทิ้งไว้1คืนเพื่อให้ยางมันแห้งเราก็จะมาลองผ่าแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาในส่วนของคลิปนี้ก็คือหัวตัวนี้ นะครับเทคนิค ผมจะผ่านะผมจะปาดหัวช่วงนี้ออกไปแล้วก็มันวงกลมออกไปเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผ่าให้ดู รากเก็บไว้ นะครับ เพราะจอมรากเขาสวยด้วยแหละ แล้วก็ชายชนผมจะบอกว่าชายชนผมนี่แบบ นะ ไม่อยากจะพูดครับ เพราะว่า <laughs> เจ็บช้ำไปพลาดชายชนเนี่ยไปพลาดตอนทำตู้แล้วก็ทำสแลนนะครับเผลอไปพลาดแดดมันส่องเข้าไปแล้วก็มันก็แบบ น็อกนิ่งไปเลยนะครับน็อกนิ่งแล้วก็ เอ้ยอย่า น็อกนิ่งไป นะฮะแล้วก็ โดนแดดจัด แต่ว่าเขาก็ลงหัวใหญ่โคตร เท่าไข่ไก่เลย4 เดือน จากที่ผ่าไปก็ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าเร็วค่อนข้างเร็ว อ่ะอันนี้ผมก็จะ ผ่าเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะล้างนะครับล้างน้ำยาออกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวนี้ครับต้องบอกว่าตัวนี้ มันเป็นเนื้อใช่ไหมเนี่ย แล้วผมจะผ่าอย่างนี้ เดี๋ยวดูช่วงตาก่อน ประมาณนี้ ผมจะเอาแค่4เหลือเฟือนะครับสำหรับ1กระถางทำทรงพุ่มสวยๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมันจะได้เกิดง่ายๆนะครับ นี่ก็เดี๋ยว ตัดเนื้อเขาออกไปสักหน่อย เนื้อเนี่ยหลายๆท่านเขาบอกว่า มันก็ฉ่ำขึ้นนะ เดี๋ยวต้องลอง โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการล้างนะฮะแล้วก็ แช่น้ำยาเร่งรากน้ำยากันลานะครับ ก็เดี๋ยวขอจบไปเท่านี้ก่อน เราหั่นชิ้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ พยายามล้างแบบล้างผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆล้างแบบนี้ไปเรื่อยๆ สัก5 นาที แล้วก็เราจะมีถาด แล้วก็แช่ไว้ แล้วก็คน เท่าที่ผมเก็บข้อมูลก็ หัวมันจะเน่าไม่เน่านะครับหนึ่งเลยก็คือชิ้นเนื้อส่วนที่เป็นเนื้อเยอะเกินไปนะครับสองก็คือประเด็นหลักๆเลยจริงๆเนี่ยจริงๆอันแรกก็เลยเอาใหม่ส่วนใหญ่ที่เน่านะครับ ที่เน่าก็คือในเรื่องของ ล้างยางออกไม่หมด นะครับ ยางของเขาเนี่ยล้างออกไม่หมด นะครับเพราะว่ายางเนี่ยมันทำให้เน่าได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยผมก็จะล้างเนี่ยไปเรื่อยๆเพื่อนๆแล้วก็เอาไปแช่น้ำยากันลาน้ำยาเร่งรากบางคนไม่มีก็อาจจะใช้ไปแช่พวกน้ำปูนแดงก็ได้ครับน้ำปูนแดงน้ำปูนใสเนาะเอาปูนแดงมาละลายน้ำแล้วก็รอให้เขาใสหรือบางคนก็อาจจะแบบไม่ต้องรอก็คือเอาใส่น้ำใส่แก้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปูนแดงมาใส่คนๆๆๆให้มันเป็นน้ำแดงๆเลยแล้วก็เอาชิ้นบอนเนี่ย เทใส่ลงไปเลยครับพอน้ำในแก้วมันตกตะกอนใสก็เอาออกได้ นะก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็นี่เลยแก้วเตรียมไว้แล้ว นะครับ น้ำยากันลา น้ำยาเร่งรากครับ จริงๆทำสดๆก็ได้นะเพื่อนๆ อ่ะ ก็แช่ไว้สักประมาณ10 นาที ประมาณ10 นาทีนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยว เราจะมาทำการปลูกกันครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นของชายชนนะครับ จาก5ใบผมมาออกซึ่งผมอบไว้ตอนนั้นเท่าที่เพื่อนๆเคยเห็น เพื่อนๆเคยเห็น ในคลิปผ่านหูผ่านตาบ้างเนาะ5-6 ใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมไปพลาดตอนไปทำ ตู้แล้วก็สแลนเนี่ยมุงแล้ว มันไม่พ้นแดดใบ2ใบ3นะก็นิ่งไปนะครับแล้วก็ <coughs> เขาก็ลงหัวแต่รากเท่าที่สังเกตดูผมไม่ได้ถ่ายไว้เพราะตอนแรกคลิปนี้กะว่าจะไม่ถ่าย คือเอาไว้เป็นประสบการณ์ก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่จะทำมือใหม่นะที่เอฟบอลไปช่วงราคาแพงๆแล้วอยากจะขยายพันธุ์แล้วกันนะครับก็คือโคนรากผมมันจะเน่ามันก็ทำให้การชะงักแล้วก็เขาก็ไปลงหัวแทนเพราะว่าต้นเขาอาจจะตายได้แล้วก็พยายามไปขยายที่หัวแล้ว เขาเรียกว่า รอเขี้ยวรออะไรเกิดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับแต่หัวเนี้ยผมก็จะลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงรากก็เหลือ1เส้นที่ดีนะครับผมจะใช้กระถาง8นิ้วก่อนหน้าต้องดูก่อนก่อนหน้าเป็นกระถางตัวนี้ครับ นะฮะก่อนหน้าพื้นที่อาจจะเลอะหน่อยนะเพื่อนๆเป็นกระถางปูนไซส์ประมาณ12นิ้ว นะครับซึ่งผมดูแล้วว่ามันจะใหญ่เกินไปแล้วก็เท่าที่ดูนะตอนปลูกตอนแรก นะครับที่เอาลงกระถางเดิมเขาตอนเอามาเนี่ยตอนแรกคือกระถางมันเป็นพุ่มใหญ่สวยไงคือรากเขาอาจจะเยอะแต่พอเราตัดหัวหรือว่าเรานะครับตัดเหลือแต่จอมไปเนี่ยผมดูแล้วว่าเขาใช้สารอาหารในดินไม่หมดนะครับแล้วก็สารอาหารเยอะแล้วลงหัวหัวก็เลยใหญ่เพราะฉะนั้น step นี้ต้นนี้ผมก็ จะนะครับก็คือ ใช้แค่กระถาง8นิ้วนะครับแล้ววัสดุปลูกเนี่ยก็จะเป็น ใบก้ามปูหมักกับ ปุ๋ยคอก นะครับแล้วก็มีแกบเก่า หมักไปซึ่งหมักไว้นานมากสำหรับเตรียมการไว้รอบนี้น่าจะประมาณ3เดือนนะในกระถาง3เดือนที่เห็นกันอยู่นะครับแล้วก็ผมก็จะผสมดินเก่าที่อยู่ในดินเขานี่แหละครับเพื่อนๆนะ ก็เอาเท่านี้พอ ไม่ต้องลึก นะครับบอกว่าไม่ต้องลึก เอาแค่ประมาณนี้ละพอ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมนะครับใส่ปุ๋ยไว้ด้านล่างกระถางนะครับ ก็คือจะอยู่ในช่วง เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ดินเท่านี้ก่อนนะครับเราก็ใส่สตาร์เกิลจีกันแมลงเข้าไปเราก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสอยู่ด้านล่างครับเหตุผลที่ว่า บอนสีเนี่ย นะครับที่ ต้องใส่ปุ๋ยด้านล่างเนี่ยคือเพราะว่าเขาดูดสารอาหารดูดน้ำขึ้นจากด้านล่างขึ้นบนเพราะฉะนั้น เวลาเราปลูกนะครับเราก็จะ เอาปุ๋ยใส่ด้านล่าง ต้นของแม่เขาเนี่ยไม้มิตรภาพ ถ้าเขาเห็นนี่จากต้นที่มาที่สวยนี่เขากรี๊ดแตกแน่นอนครับผมการันตี <laughs> ผมการันตีครับแม่กรี๊ดแตกแน่นอนครับจากสภาพสวยๆเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู พลาดทำลงไปนิดนึงแล้วก็เอามาผ่าหัว แล้วสภาพก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าแม่ดูคลิปพ่อ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้สวยปิ้งเลยละก็กลับไปคืนแม่นะครับแต่ที่เรารู้เลยคือเราได้ผ่าหัวเขา2รอบแล้วครับ นะแล้วก็ผ่าครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปบอกกันอีกทีหนึ่งฮะหลังต่อจากคลิปนี้รอว่างๆก่อน นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหทำอะไรหลายๆอย่างเลยคือถ้าถ่ายด้วยทำไปด้วยอย่างเงี้ยครับคือมันเสียเวลา บางอย่างมันก็ ไม่นี่ มันต้องใช้เวลา ประมาณนี้ไม่ต้องใส่ลึกก็ เสร็จ เรียบร้อย ทำหลักแน่นๆนะครับแล้วก็ รดน้ำเดี๋ยวต้องรดนี่เสียดาย น้ำนี่คือเป็นน้ำยากันลากับน้ำยาเร่งรากครับก็เอารดในตะกร้าฝรั่งแล้วกัน ช่วงนี้ก็ร้อนมากเข้าหน้าร้อนแล้วด้วยเนี่ย ก่อนหน้าดินข้างล่างเนี่ยผมรดน้ำล่วงหน้าไปแล้ว1รอบนะครับเพื่อนๆ ก็จะใช้แค่นี้ แล้วก็ไม่ปลูกลึกไม่ปลูกเต็ม รอโตแล้วก็ค่อยขยับกระถางกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเราก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับวิธีทำบอนกอหรือว่าบอนทรงพุ่มนะครับ ผมจะไม่เอารากออกนะครับเพื่อนๆมันก็จะเหมือนกับกรณียกจอมนะเพื่อนๆมา จริงๆมันมีทำได้หลากหลายวิธีนะครับเพียงแต่ว่าวิธีของผมเนี่ยขั้นตอนเนี่ยจะบอกว่าคือเราจะทำทรงพุ่มแล้วเราก็จะให้มันเรียงสวยๆนะครับ เทคนิคก็คือผสมดินไว้นะครับเราก็รดน้ำทิ้งไว้อันนี้นี่จริงๆนี่น่าจะปล่อยให้หมาดกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรแต่ตอนแรกอ่ะเรา จะไม่แช่น้ำ นะเราก็ขั้นตอนคือ นะครับ เรา จะเอาแผลก็คือคว่ำหัวจอมลงไปนั่นเพื่อนคือคว่ำลงไปแบบนี้ครับ เพื่อ ให้แผลเขาอยู่ด้านบน ฮะพยายามให้แผลอยู่ด้านบนแล้วก็จัดเรียงราก บางคนเขาก็จะสะกิดจอม นิดนึงนะ บางคนเขาจะสะกิดจอมนิดนึง แล้วก็ เอาหัวฝังไปเลยทั้งหัวคล้ายๆคล้ายๆแบบของผมแบบนี้แหละ นะครับ ก็คือจะประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับ จะบอกว่าที่เราทำอย่างนี้เพราะว่า หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราปาดเป็นแผลใหญ่นะฮะ ปาดเป็นแผลใหญ่แล้วเราจะไม่ให้แผลเขาว่าลงล่าง จัดรากนิดนึง แล้วผมทำตรงกลางนี้เนี่ย ตลอดเลยแกเอ๊ะทำอะไรมันไม่ตรงกลางเนี่ย อันเนี้ยมันเหมือนมันเขาเรียกอะไรมันเหมือนจอม มันแฉะไปนิดนึงจะให้ดีก็คือปล่อยทิ้งไว้ให้หมาดๆก่อนนะเพื่อนๆ แบบนี้โอเค พยายามนี้อย่าให้โดนแผล นะครับ แล้วก็เอาชิ้น เนี่ยผมจะทาปูนแดงไว้หมดนะเพื่อนๆ เราก็เอามาฝัง โดยเอาผิวด้านนอก นะครับเอาผิวด้านนอก คว่ำลงไปในวัสดุผิวด้านนอกตรงนี้ใช่ไหมเพราะรากเขาอะมันจะออกที่ผิวใช่ไหมครับ จริงๆพยายามอย่าให้ ดินมันโดนแผล ผมมี5อัน ผมก็กะไว้แล้ว ทรงเขาจะได้สวยๆ เอาแค่ผิวเขาสัมผัสพื้นก็พอนะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ ลงไปเลยอ่ะมันอาจจะเน่าได้ครับ ตอนแรกผ่าสี่ใช่ไหมพอดีมันมีอีกชิ้นหนึ่งที่มันมีเขี้ยวอยู่แล้วเนี่ย ผมก็จะฝังลงไปเลย
ให้ผิวเขาโดนความชื้น แค่นี้ เสร็จแล้ว นะเราก็จะได้ บอนสีนะครับที่เป็นทรงพุ่ม นะครับ ได้สวยบางคนเขาก็จะสะกิดจอมโป๊ะออกไปนะครับเราก็เดี๋ยวให้ดูนี่ นะอันนี้เป็นหัวใช่ไหมครับสมมติอันนี้เป็นจอมนะสะกิดจอมปุ๊บแล้วก็เอามาปลูกตรงกลางแล้วก็เอาหัวเนี่ยนะครับปลูกไว้ข้างๆแต่ว่าผมมองว่าคือทรงมันจะไม่สวยนะครับเพราะว่ามันมีหลากหลายวิธีในการทำฟอร์มกอนะอันนี้คือเป็นลักษณะของการจัดเรียงคืออีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับ เทคนิคคือ ตรงนี้ สำคัญ ตรงนี้คือควรรดน้ำ <coughs> ไว้ก่อนแล้วก็เปลือก จริงๆอ่ะ <coughs> ผมหั่นจากนี่มาคือ <coughs> หัวเขาน้อยนิดนึงถ้าหัวเขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยไอ้ชิ้นที่คว่ำเนี่ยพยายามติดเนื้อข้างนอกไว้เยอะๆโดยผ่าเป็นชิ้นแตงโมครับเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมจะเป็นแบบชิ้นแตงโมเนาะเปลือกแตงโมมันก็จะเยอะกว่าเนื้อมันก็จะน้อยแต่นี่คือมันได้ประมาณนี้ไงเราก็จะเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ แค่นี้ก็ <coughs> ใช้ได้ แล้วก็ไม่ต้องรองน้ำนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่ทิ้งไว้ก่อน พยายาม ค่อยเอาเข้าตู้อบจากนั้นนะก็จะเอาเข้าตู้อบแต่ว่าผมเนี่ย <coughs> ผมจะรอให้มันหมาดๆกว่านี้หน่อย ให้ความชื้นมันแห้งกว่านี้สักหน่อยนึงแล้วก็ค่อย <coughs> เอาเข้าตู้อบนะแล้วที่ปลูกวันนี้ก็ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่วันนี้ ได้ <coughs> แยกไป5ต้นนะฮะแล้วก็ชำ ชายชน อีก1กระถางก็6ต้นรวมกระถางนี้ก็7ต้น <coughs> สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่หลายๆท่านเนาะก็คือมือเก่าแล้วเนี่ยคือเขาจะค่อนข้างรู้เยอะและทีนี้วิธีการทำมันก็จะมีหลากหลายวิธีวิธีผมก็เอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆที่อยากขยายพันธุ์บอนนะครับเราก็ซื้อทรงพุ่มนะไม่ใช่ซื้อทรงพุ่มแล้วก็บอนที่ซื้อมาเนี่ยก็คือเอามาทำทรงพุ่มสวยๆนะครับเพราะว่า4เดือน5เดือนมันสามารถขยายได้แล้วนะอย่างชายชนที่ผมให้ดูไปแบบโอ้โหใหญ่มากมันลงหัวคือใบไม่สวยแต่ลงหัวแบบเบลอเตอร์เลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่นะครับในส่วนของมือเก่าก็ดูผ่านๆไปก็ได้นะครับขอให้ดูก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่าแนวทางของผมมันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับ
พี่ๆเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่ซื้อบอนสีมาในช่วงบอนสีดังๆนะครับแล้วก็ปลูกแล้วโตแล้วก็ต้องการขยายพันธุ์แล้วก็อยากได้ทรงพุ่มสวยๆนะเพราะว่าจำนวนหัวมันอาจจะมีน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ใช้วิธีนี้เป็นตัวเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับเพราะว่าการทำ บอนสีทรงพุ่ม ฟอร์มกออะไรพวกนี้คือมันก็มีหลากหลายวิธีมีเพื่อนๆหลายๆท่านที่ทำแล้วก็แชร์ไปแล้วยังไงของผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพที่ผมนำมาขึ้นปกวันนี้ด้วยนะครับเป็นหงส์ลกฟอร์มกอสวยๆเพราะว่าที่ต้องพูดเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าเป็นของพี่ท่านไหนนะครับเพราะว่าแอบเก็บภาพนะฮะมาจากกลุ่มบอนสีที่พี่เขาโพสต์ไว้แต่มันก็หลายเดือนแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่โทรศัพท์เครื่องเก่าก็ย้ายโอนไฟล์มาเป็นเครื่องใหม่เนาะแล้วมันมีภาพอยู่นะแล้วก็ภาพนี้เป็นแรงบันดาลใจที่อยากมีบอนสีฮกหลงฟอร์มกอสวยๆแบบพี่เขาก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆแล้วก็เอามาเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะในส่วนคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ